คนหลงที่หลุดเข้ามาทั้งหลายเบื่อเกมหมาที่ต้องมานั่งเล่นอยู่กันทุกวันไหมครับ ปกติเวลาที่ผมเล่นเกม ผมจะมีเกมหลักที่เล่นประจำในช่วงนั้น แล้วก็จะมีเกมอื่นที่เอาไว้เล่นพักระหว่างช่วงที่เหนื่อยๆไม่อยากเล่นเกมหลัก ซึ่งเกมหลักที่ผมเล่นช่วงนี้ก็คงจะไม่พ้น Marvel Rivals แต่เอาจริงๆ พอจะต้องกลับมาเล่นเกมพวกนี้ทุกวัน มันไม่ใช่แค่ทำให้ผมเบื่อเกม แต่ต้องมานั่งเหนื่อยใจกับสังคมหมาๆในเกมเดิมๆด้วยครับ วันนี้ผมมี 10 เกมออนไลน์สายบู๊ที่แค่เห็นผมก็รู้สึกน่าติดตาม น่ารอเล่น จะทั้งคนเดียวหรือกับเพื่อนก็น่าไปกด wishlist รอกันมากๆ จะสายยิงปืน ฟันดาบ ใช้สมองแอบปล้น หรือจะท่องโลกกว้างแบบโจรสลัด จะมีเกมไหนถูกใจหลายๆ คนไปเป็นเกมในดวงใจของทุกคนกันบ้าง ไปดูกันได้เลยครับ เกมแรกครับ Where Winds Meet เกม Open World RPG ที่ตั้งอยู่ในศตวรรษที่ 10 ของจีน ฝึกฝนทักษะการใช้อาวุธต่างๆในเกม ที่เราสามารถผสมผสานอาวุธ 2 ประเภทที่เราเลือกมาใส่ได้เอง โดยในเกมก็จะมีเสกของแต่ละอาวุธให้เราเข้าไปฝึกฝนรับ skill ใหม่ๆมาใช้ ท่องโลกกว้างด้วยวิทยายุทธของเรา ในโลกแบบโซโล่หรือจะเปิดโลกเล่นกับเพื่อนอีก 4 คนก็ได้ นอกจากนั้นก็จะมีระบบกิลด์ให้เราต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นๆ dungeon ลงดันต่อสู้กับบอสต่างๆบนโลก ที่จะเปิดอิสระให้เราทำอะไรก็ได้ จะไปนั่งจีบ NPC หรือแต่งงานกับผู้เล่นด้วยกันเอง หรือจะไปวิ่งไล่ฆ่าคนในเมือง ขโมยของ หรือขโมยวิทยายุทธของ sect อื่นก็ได้ แต่เกมก็จะมีระบบ karma การจับลงโทษหรือติดคุกด้วย เรียกได้ว่าเกมนี้เป็นหนึ่งใน MMO ที่มีระบบลึก และเป็นหนึ่งในเกมที่หลายๆ คนรอเล่นกันมากๆครับ โดยทางผู้พัฒนาได้บอกมาแล้วว่า Where Winds Meet นั้นจะเปิดให้เล่นฟรี โดยจะมีร้านค้าขายพวกชุดตัวละครและสัตว์ขี่ และคอนเทนต์ที่จะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ หลังตัวเกมออกมาให้ได้เล่นกัน ตัวเกมจะเปิดให้เล่นวันที่ 14 พฤศจิกายน 2025 นี้ บน PC และ PS5 ส่วนในมือถือตอนนี้จะมีให้โหลดได้ใน store จีนอย่างเดียวนะครับ ถ้าอยากเล่นต้องไปมุดโหลดกันเอาเองครับผม เกมที่ 2 ครับ Arc Raider เกม Multiplayer Action ที่จะดำเนินเรื่องราวอยู่ในโลกอนาคตที่ถูกคุกคามจากเหล่าหุ่นยนต์ที่ถูกเรียกว่า Ark เราจะสามารถเล่นแบบโซโล่หรือจะปาร์ตี้กับคนอื่นได้สูงสุด 3 คน เข้าไปล่าหาของในพื้นที่รกร้างแบบ Third Person ที่จะมีเหล่า Ark และ Raider คนอื่นๆ ให้แย่งชิงทรัพยากรกัน และนำมาอัปเกรดฐานของเรา ที่จะทำให้เราสามารถอัปเกรดอาวุธ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆของเราได้ รวมถึงระบบ Skill Tree และการทำ quest กับ trade ของบนพื้นผิวโลก Arc Raider จะเปิดวางจำหน่ายในวันที่ 30 ตุลาคม 2025 นี้ และจะลงให้กับ PS5 Xbox และ PC ครับผม เกมที่ 3 ครับ Pioneer เกม MMO FPS ที่จะตั้งอยู่บนเกาะที่ถูกทิ้งร้างหลังหายนะในยุคโซเวียต รับ quest ทำภารกิจจาก NPC ในเมืองบนเกาะ และออกไปต่อสู้กับ monster และผู้เล่นคนอื่นใน Shadowland ออกไปสำรวจโลกแบบ Open World และ dungeon ลับในพื้นที่ต่างๆ ทั้งแบบคนเดียวหรือจะตั้งปาร์ตี้กับเพื่อนก็ได้ รวบรวมทรัพยากรมาประดิษฐ์ อัปเกรดอาวุธ และอุปกรณ์ของเรา ผ่านเนื้อเรื่องต่างๆของเกาะ รับรางวัลของกลุ่มต่างๆ ที่เราเลือกสนับสนุน และออกสำรวจโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับอันแปลกประหลาด Pioneer ยังไม่ได้ประกาศวันวางจำหน่ายที่แน่นอนออกมา แต่คาดว่าจะเป็นภายในปี 2025 นี้ ส่วนตัวเกมจะลงให้กับ PC PS5 และ Xbox ครับผม
Our informant is weird. Our enemies are weird. The same goes for you too.
เกมที่ 4 ครับ Sea of Remnant เกม Ocean Adventure RPG เกมที่เราจะได้รับบทเป็นกะลาสีหุ่นกระบอกที่สูญเสียความทรงจำที่ออกเดินทางในมหาสมุทรเพื่อตามหาสิ่งที่เราลืมไป ในการเดินทางเราก็จะได้รวบรวมทีมของเราเอง สร้างเรือ ปรับแต่งสิ่งต่างๆ ต่อสู้กับ monster ในรูปแบบ Turn Based Strategy เราสามารถล่องเรือตั้งกลุ่มออกสำรวจไปกับเพื่อนของเราก็ได้ ผู้คนและกลุ่มต่างๆในเมืองออฟโทเปีย เมืองแห่งโจรสลัด ที่จะตอบสนองตามการกระทำสิ่งต่างๆที่เราเลือกทำ ออกไปไล่ล่าสมบัติ ใช้เวลาอยู่ในเมืองสบายๆ ตกปลา ทำอาหาร เล่นดนตรี ต่อสู้กับบอสต่างๆ และตามหาความจริงของความทรงจำของเราที่หายไป Sea of Remnant จะเปิดให้เล่นแบบ Free to Play แต่ยังไม่ได้ประกาศวันเปิดตัวที่แน่นอนออกมา ซึ่งคาดว่าจะเป็นภายในปี 2026 และจะลงให้กับ PS5 PC iOS และ Android ครับผม
Midway City.
เกมที่ 5 ครับ Den of Wolves เกม Co-op Heist FPS จากผู้สร้าง Payday The Heist Payday 2 และ GTFO ไม่ใช่จาก Payday 3 นะครับ บอกเอาไว้ก่อน ในเกมนี้เรากับเพื่อนจะรับบทเป็นกลุ่มอาชญากรรับจ้าง ในโลกแบบกึ่งไซเบอร์พังที่มีความเป็นไฮเทคของโลกอนาคต วางแผน จัดอาวุธ อุปกรณ์ต่างๆในการปล้นชิง ลอบสังหาร และทำการจารกรรมใน Midway City กับทีมของเรา ปรับตัวใช้การลอบเร้น หรือบู๊ปะทะเต็มรูปแบบตามภารกิจกันไป Den of Wolves นั้นยังไม่ได้ประกาศวันวางจำหน่ายที่แน่นอนออกมา ตัวเกมจะลงให้กับ PC และมีแผนจะลงให้กับ PS5 และ Xbox หลังจากลง Early Access ให้กับ PC ไปแล้วครับผม
Stand my ground when I stare them down, 'cause they can't Control us.
I floated in an ale-induced stupor.
เกมที่ 6 ครับ Time Taker เกม
A ghost.
Third Person Battle Royale ที่มีรูปแบบของ Team Based Hero Shooter ที่มองคอนเซปต์ของการใช้เวลาเป็นหลักนำตัวละครของแต่ละเวลาแต่ละยุคสมัยที่ถูกส่งมาต่อสู้เพื่อโอกาสที่ 2 ที่นอกจากเลือดของตัวละครแล้วก็จะมี Time Energy ที่จะเป็นทรัพยากรที่เราจะต้องบริหาร ใช้ในการอัปเกรดสกิลทักษะตัวละครที่ไม่เหมือนกัน ปลดล็อกของใหม่ๆในตานั้นๆโดย Time Energy จะเก็บได้จากพื้นที่ต่างๆ หรือการกำจัดผู้เล่นคนอื่น เราก็เลยต้องบริหารเวลาของเราให้ดี นอกจากนั้นเราก็จะแชร์แบ่งเวลากับเพื่อนร่วมทีมของเราได้ด้วย บวกกับการเลือกอาวุธในแต่ละตาที่ทำให้การเล่นแตกต่างกันออกไป เอาตัวรอดใช้เวลาด้วยตัวของคุณเอง Time Taker จะเปิดให้เล่นแบบ Free to Play แต่ยังไม่ได้ประกาศวันเปิดตัวออกมา ซึ่งคาดว่าจะเป็นภายในปี 2026 และจะลงให้กับ PC PS5 และ Xbox ครับผม เกมที่ 7 ครับ Marathon เกม Team Based Extraction Shooter ที่เราจะได้รับบทเป็นทหารรับจ้างไซเบอร์เนติกที่มีความสามารถพิเศษ ต่อสู้กับทีมผู้เล่นคนอื่น และหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยเพื่อแย่งชิงทรัพยากร อาวุธ และอัปเกรดอุปกรณ์ของเราในการยิงแบบ FPS ร่วมทีมกับเพื่อน 3 คน เลือก runner ที่มีความสามารถต่างกันออกไป แต่เอาจริงๆ หลังจากที่เกมนี้เปิด playtest ให้หลายๆ คนเข้าไปเล่น เสียงตอบรับที่ออกมานั้นค่อนข้างผสมกัน ส่วน gameplay นั้นไม่ได้แย่ แต่ว่าค่อนข้าง generic ไม่ได้หวือหวาน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่หลังจากที่เห็นเสียงตอบรับ ทางผู้พัฒนาก็ได้เลื่อนวันวางจำหน่ายของเกมออกไป และก็มีการเปลี่ยน CEO เมื่อไม่นานมานี้ทำให้ผมใส่เกมนี้เข้ามาให้เราติดตามรอดูกันต่อไป เพราะผมคิดว่าเกมนี้ก็มีสิทธิ์เป็นเกมที่ดีได้ ถ้าปรับปรุงให้ถูกทาง มาราธอนนั้นยังไม่ได้ประกาศวันวางจำหน่ายใหม่ออกมา และจะลงให้กับ PC PS5 และ Xbox ครับผม
Is it recording?
เกมที่ 8 ครับ The Cube เกม MMORPG Shooter เกี่ยวกับโลกที่มีลูกบาศก์ปริศนาขนาดยักษ์ปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งตัวเกมในตอนนี้ยังไม่ได้เปิดอะไรมาให้เห็นมาก กับที่หน้า Steam เกมก็จะมีแค่รายละเอียดเป็น report ของปรากฏการณ์คร่าวๆ ที่ผมสรุปใจความได้ก็จะเป็น เราจะเป็น Seeker ที่ทำหน้าที่ลงไปสำรวจพื้นที่บนลูกบาศก์ที่ซึ่งมี biome monster บอสที่หลากหลายและสลับเปลี่ยนกันอยู่ตลอด การสำรวจนั้นเราจะลงไปคนเดียว หรือจะตั้งทีม Expedition ไปก็ได้ ในการสำรวจลูกบาศก์ก็จะมีสิทธิ์ได้ punch card ที่จะเอาไว้ใช้อัปเกรดอุปกรณ์ พื้นที่ฝึกของเราหรือลูกบาศก์ขนาดเล็ก รวมถึงระบบความคืบหน้าที่ถึงตายก็จะ save ให้ ซึ่งอันนี้ก็สามารถมองได้ว่าอาจจะเป็นระบบแต้ม skill tree ที่อาจจะมีมาให้ หรือ quest ที่ตัวเกมจะมีให้อยู่แล้วก็ได้ครับ นอกจากนั้นก็จะบอกว่า monster นั้นไม่ได้ดุร้ายทุกตัว บางชนิดก็อาจจะเป็นมิตร และมีการสร้าง clan รวมกลุ่มของพวกมันเองด้วย การใช้คำหลาย ๆ อย่างค่อนข้างกำกวมครับ มีบอกว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของ Atomic Heart แต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมาก แต่เอาจริง ๆ แค่ผมเห็นตัวอย่างและคอนเซปต์ของเกม ก็ปลุกความสนใจความอยากรู้ของผมแล้วครับ The Cube นั้นยังไม่ได้ประกาศวันวางจำหน่ายออกมา และได้บอกว่าจะลงให้กับ PC และคอนโซลครับผม
Greetings and salutations. We have been expecting you.
เกมที่ 9 ครับ Killer Inn เกม Murder Mystery Action Game เกมที่ผู้เล่นทั้ง
What awaits you is an unscripted, high-stakes mystery.
24 คนจะเข้า
But before
ร่วมในเกม
you will be divided into two teams,
ฆาตกรรมปริศนาที่จะจัดขึ้น
and the team that defeats the other is the winner.
โดยบางคน จะรับบทเป็นหมาป่า ส่วนที่ เหลือจะรับบทเป็นลูกแกะ
As I said, simple.
โดย แกะจะไม่เห็นว่าใครเป็นหมาป่าในตอนแรก
There is but one problem. You don't know who
โดยทั้งสอง ทีมจะต้องทำ quest หาอาวุธ
is a wolf.
อัปเกรดอุปกรณ์
The winner of this game isn't always the best shot.
เพื่อกำจัดทีมฝั่งตรงข้ามออกไปให้หมด โดยผมเคย ทำวิดีโอรีวิวระบบ
Sometimes the best liar rules the game.
เกมของเกมนี้ ที่ผมได้เข้าไปเล่น
This is a battle of strength,
free test เอาไว้แล้ว
but also wits,
ถ้าใครสนใจเกมที่ใช้ ไหวพริบ
trust, and deception. Body is discovered, the mystery kicks into high gear.
และการตบตาอย่าง Werewolf และ Deceit ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตัวอย่างเกมกันได้ครับ
A strand of black hair. The more clues you gather,
Killer Inn ยังไม่ได้ประกาศวันวาง
the closer you get to the truth.
จำหน่ายออกมาและจะลงให้กับ PC ครับผม
You have a good idea. We are delighted to have you, whether you're a sweet little lamb or a hungry wolf.
Another night on the town.
เกมสุดท้ายครับ เกมที่ 10 Thick as Thieves เกม PvPvE Multiplayer Stealth Game ที่เราจะได้รับบทเป็นโจรในเมืองใหญ่ยุค 1910 ที่ผสมผสานอุตสาหกรรม เวทมนต์ และกลอุบาย ใช้ความสามารถของตัวละคร แข่งขันกับผู้เล่นโจรคนอื่นๆในภารกิจ ใช้อุปกรณ์ ทักษะต่างๆ อย่างการงัดประตู หลอกล่อยาม ซ่อนตัว และหลบหนีไปกับสมบัติของเรา ท่องไปในเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ทำความเข้าใจสิ่งต่างๆบนโลก และวางแผนเส้นทางสู่การเป็นจอมโจรเหนือกว่าคนอื่นๆ Thick as Thieves ยังไม่ได้ประกาศวันวางจำหน่ายออกมา แต่คาดว่าจะเป็นภายในปี 2026 และจะลงให้กับ PC PS5 และ Xbox ครับผม
Every thief to themselves.
จบกันไปแล้วทั้ง 10 เกมเป็นยังไงกันบ้างครับ จะทั้งล่องเรือท่องโลกกว้าง ใช้ไหวพริบ หรือจะเน้นเล่นเป็นทีม จะเกมไหนก็จะได้บู๊ สู้ตะลุยกันมันสะใจหลายๆ คนกันแน่ๆ ถ้าเห็นเกมไหนที่อยากเล่นเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ หลายๆเกมในคลิปนี้ผมเห็นแล้วแทบจะรอเล่น ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันไม่ไหวจริงๆ อย่าง Where Winds Meet หรือ Time Taker สำหรับคนเบื่อจาก Apex ก็น่าเล่น The Cube ภาพก็สวย คอนเซปต์ก็น่าเล่น น่ารอดูจัดๆถ้ามีรายละเอียดเกมไหนมาเพิ่มเติมให้กันก็บอกได้ตลอดนะครับ อยากให้หาเกมแนวไหนมาให้ก็บอกกันได้ตลอด ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจกันให้ผมด้วย ส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อน Enjoy ครับผม